พอๆกับเหม่งปากดำใช่ครับพอๆกับเหม่งปากดำ
นะ โอ้ปุ้มถ้าเกิดปุ้มกับเหม่งเจอกันนี่แหม่ถูกคู่อีกแล้ว
สูสีเลยล่ะ
เบอร์2เจอฉุยใต้
โอ้โห
อ้าวขออนุญาตครับทั้งฉุยใต้แล้วก็ปุ้มเจนเซ่นครับด้านหน้าเลยครับ
มาฮะด้านหน้า นี่
ถอดเสื้อหน่อยฮะถอดเสื้อ
ถอดเสื้อหน่อยฮะถอดเสื้อมา
ถามหน่อยเถอะไอ้ลายนี่ไปได้ข้างในมาใช่ไหมครับ
ข้างในครับผม
แล้วพี่ฉุยอะ
ข้างในครับ
ข้างในมาเหมือนกันนะครับข้างในเขาจะมี
โอ้โห
รับจ้างสักให้เหรอฮะหรือยังไงฮะ
ก็คือว่าเพื่อนเรามีฝีมือแล้วก็สักกันเองแต่เราสักเป็นแล้วก็สักให้กันแบบ ครับไม่ได้จ้างครับ
ไม่ได้จ้างด้วยแล้วพวกสีพวกอุปกรณ์อะไรมาเอามาจากไหนครับให้ผู้คุมมาหามาให้
ก็อาจจะมีบ้างแบบลักลอบเข้ามาครับทำนองนั้นข้างในครับผม
ไอ้รุ่นหลังนี่คงไม่ได้ไม่ให้ลักลอบเข้าไปละก็ให้มาบอกหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพี่ป๋องอย่างที่ผมบอกไป
พี่บอก ครับผม
ม้ามืด กับเต็งแชมป์
โอ้โห มาเมื่อเจอกับเต็งแชมป์
เป็นไปได้ยังไงนะ
ฉุยมีความเป็นมวย
ครับผม
แต่ว่าปุ้มได้ใหญ่ พอเห็นสรีระรูปร่างแล้วของฉุยแล้วเป็นไงครับพี่ปุ้มครับ
ก็ยังหวั่นอยู่หวั่นแชมป์อยู่ครับหวั่นเต็งอยู่
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่โอ้โหแกนิ่งมากเลยอ่ะ
มีอุปสรรคไหมกับรูปร่างพี่ฉุย
ฉุยใต้นี่นิ่งมากเลย
อุปสรรคกับรูปร่างนี้เป็นไง
ก็มีนะแต่ว่าก็ไม่หวั่น
ไม่หวั่น
หวั่นนะฮะ
โอเคหวั่นก็หวั่นแต่ว่าบนเวทีเป็นยังไง
ผมก็ต้องเต็มที่ครับและยิ่งได้รู้เจอพี่จุ๋ยที่ผมต้องกลับไปซ้อมหนักที่สุดคือว่าผมเชื่อว่าถ้าผมมีแรงผมก็ พี่จุ๋ยก็ชนะผมไม่ได้
เออนี่นะ
เกาะติดคิดตังไงปะทะถึงตัวใช้ใหญ่ใช้ใหญ่
ก็ต้องไปทำการบ้าน
นะครับ ทำการบ้านทั้งคู่เลยเอาปรบมือทั้งคู่ด้วยนะครับ
ทำการบ้านทั้งคู่ โอเคครับผม
แล้วก็เป็นการบ้านให้กับทางบังหมัดลูกสวนด้วยนะครับ นี่คือคู่ที่จับกันได้แล้วนะครับโอ้โหปุ้มเจนเซ่นกับฉุยใต้
หันหน้าไปนู้นหันหน้าไป
จับได้เลยมดเอ็กสนใจไหม A1 โอ้โหปากมดลูกจริงผม
A1 โอ้ย
มดเอ็กบางแค โอเคแล้วครับมดเอ็กบางแคเอาต่อไปครับนะครับเป็นยังไงบ้างได้เจอเสือสมใจแล้ว
ก็ ผมก็อยากเจอตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วกับเสือเนี่ยเพราะว่าอย่างที่กระซิบไปเมื่อกี้เพราะว่า เราจะได้รู้ผลกันไปเลยเพราะว่าต่อยกันไฟต์แรกปุ๊บ ผลออกมาเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็อีกไฟต์หนึ่งก็วัดกันอีกกระบอกว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ
ได้แก้
ได้แก้ได้แก้ได้แก้ครับ
ได้แก้หรือจะฝังกันไปเลยถูกไหม
โอ้ถ้าเกิดเบอร์2 นี่โอ้
เบอร์สอง เบอร์สองโอ้โหเดี๋ยวนะ
พี่ฉุยยืนรอเนี่ยผมว่าเบอร์2แน่ๆอ้าวมืออ้าว
เอ อเอาวะ เอาวะ
เอ็ม ล้วง เปิดเอ็มเลยครับเอ็มครับ
เอาพี่ฉุยลุ้นด้วยเอาพี่ฉุยลุ้นด้วยเอา
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถ้าเกิดคู่นี้เจอกันถึงเงินมาก ถึงเงินมาก
เฮ้ย
เอาลวกแล้ว เบอร์59หรือเบอร์6เบอร์ 6 ครับไม่มีเบอร์ 9 ครับมาเบอร์6ครับ
เบอร์ 9 ไม่มีฮะเบอร์ 9 ไม่มี เบอร์6ครับผม
เอ็มพาราไดซ์เบอร์6นะครับอ้าวยังไม่